โรงเรียนกุฉินารายณ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 24 ตั้งอยู่เลขที่ 11 หมู่ 13 ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ บนเนื้อที่ประมาณ 49 ไร่ ปัจจุบันมีนายประพันธ์ศักดิ์ ภูศรีฐาน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายสนอจันแล เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและแผน นายไกลวรแสงชมพู เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคล นายยศรวีวุฒิสาร เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ ปัจจุบันปีการศึกษา 2563 โรงเรียนกุฉินารายณ์มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,439 คน ซึ่งจัดเป็นห้องเรียนได้ทั้งหมด 43 ห้องเรียน โดยมีคณะครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 99 คน โรงเรียนกุฉินารายณ์เปิดทำการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในโปรแกรมห้องเรียนพิเศษดังนี้ ห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต ห้องเรียนพิเศษภาษาต่างประเทศ ห้องเรียนพิเศษโปรแกรมกีฬา